แปดท่านนี้ ใครจะคว้าแชมป์ซีเกมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะ เทพบิวออกตัวดีนะครับ แล้วก็พี่ชยุทธก็ค่อนข้างดีนะครับ จังหวะขาสับไวมากสำหรับพี่ชยุทธนะครับ แต่ว่าเทพบิวในลูกที่สามฮะ เริ่มขึ้นมาครับ เริ่มแรงขึ้นมาครับ เวียดนามเร่งครับในลูกที่สี่ พี่ชยุทธตอนนี้จะโดนไหม แต่ว่าเทพบิว เทพบิว โอ้โห คว้าแชมป์ครับ ซีเกมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามครับ นำค่อนข้างหลายช่วงตัวเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวขอดูเวลาของเทพบิวเลยครับ ขอดูเวลาของเทพบิวเลยฮะ ภูริพลบุญสอนนะครับ นี่คือ winner นะครับ แชมป์ สองร้อย เมตรชาย เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยที่หลายคนจับตามองนะครับ และวันนี้เขาทำได้ดีครับ และวันนี้เขาทำได้ดี วันนี้เขาทำได้สมบูรณ์แบบฮะ แน่นอนนะครับ พี่ชยุทธก็ยังคงไว้ลายนะครับ ความเร็วเป็นเลิศฮะ ดูจังหวะก้าวนะครับ ทั้งพี่ชยุทธและก็เทพบิวนี่สวยงามทั้งสองคนนะครับ สมบูรณ์แบบทั้งสองคนครับ โอ้โห แต่ว่าจังหวะกระชากของเทพบิวยกเข่าได้เหนือจริงๆ เอาแอบเห็นเวลาแวบๆนะครับ มี ยี่สิบจุดสาม สักอย่างฮะ มาลุ้นกันนะครับ เทพบิวทำไว้เมื่อเช้า เทพบิวทำไว้เมื่อเช้า ยี่สิบจุดสี่หนึ่ง
Sau đây ban tổ chức chúng tôi sẽ
ขอ ถ้าเห็นเลขสามแบบนี้
mời ba vận động viên.
ถ้าเห็นเลขสามแบบนี้ มีทำลายสถิตินะครับ มีทำลายสถิติซีเกมนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ สถิติใหม่ของซีเกมนะครับ ยี่สิบจุดสามเจ็ด วินาทีครับ